กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องมิสเตอร์นัสกอร์เซฟ19นักวาดมิสเตอร์เกมเหมือนเดิมนะครับ เป็นบ้าแล้วเล่น Hyper Evolution เหมือนเดิมฮะ ไปลุยกันเลย เฮ้ยเราสามารถกิน snowman ได้ด้วยเหรอวะ ต่อไปผมจะกลายร่างเป็นเสือเขี้ยวดาบนะ โอ้ติด กูจะกิน snowman กินหิมะนะฮะ catandmouse.io card the leg อะไรวะ หยุดอย่าขยับนี่คือการตอก หยุดอย่าขยับนี่คือการตอกซะ ไม่โดน จอม เฮ้ยปัญญาอ่อนหลายรอบแล้ว
รู้หรือไม่คะแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์ที่คุณเล่นวันละหลายชั่วโมงทำร้ายดวงตาอย่างยิ่ง คุณจะเริ่มมีสัญญาณเตือนก็คือปวดตา ตาเริ่มสู้แสงจ้าไม่ได้ อันนี้คือสัญญาณเตือน เกิดปล่อยไว้จะเกิดภาวะวุ้นตาเสื่อม เห็นหยากไย่หรือจุดดำแบบนี้ค่ะ และถ้ายัง ไม่ทำอะไรอีกยังไม่ชะล่าใจอีกปล่อยทิ้งไว้จะเกิดต้อลมแบบนี้ค่ะ และเกิดต้อลมปุ๊บจะพัฒนาเป็นต้อเนื้อสุดท้ายจบที่ห้องผ่าตัดพบจักษุ
อู้เป็นกระรอกจริงๆด้วยเว้ย
โรคต้อแบบนี้ค่ะและยังไม่พอเท่านั้นนะคะ แสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์เนี่ยทำให้หน้าคุณเนี่ยแก่ก่อนวัยกระตุ้นการเกิดริ้วรอยและเกิดฝ้ากระไม่แพ้กับแสงแดดเลยค่ะ ขนาดเรายังต้องกินข้าวทุกวันเลย แล้วนับประสาอะไรกับดวงตาที่ใช้งานหนักขนาดนี้เขาจะไม่ต้องพักสารอาหารได้อย่างไร และบำรุงสารอาหารให้กับดวงตาก่อนจะเกิดโรคที่โฟกัสกล่าวมาเมื่อกี้ด้วยเซตนี้เลย ตัวกันจัดมาให้เราเป็นเซตสุดยอดของบำรุงดวงตา ประกอบด้วยสีฟ้าสีเหลือง สีเหลืองตัวนี้นะคะ จะเป็นลูทีนแล้วก็ซีแซนทีน ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสีน้ำหรือเป็นสีพิเศษตัวนี้เนี่ยจะช่วยเร่งต่อมลูก
โอเค ครบแล้ว
ค่ะเป็นตัว booster ตัวนี้
Ooh. Oh, hold on. Ooh, ooh. Oh, shoot. Do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's go. I won. Easy peasy. Okay, I got a little bonus chest. All right, we get the bonus. We need the bonus. I love bonus. Ooh. Oh, hold on. Ooh, ooh. Oh, shoot. Do you see that? Oh my gosh, that's crazy. That's crazy. Let's go. I won. Easy peasy. Okay, I got a little bonus chest. All right, we get the bonus.
การ์ด battle การ์ดทู อุ้ย What the fuck กินทองเข้าไปได้ไง เดี๋ยวกระรอกมันแดกโดนัทได้ด้วยเหรอ กระรอกที่สามารถกินโดนัทสีเขียว เข้าไปได้ เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอีกแล้วมันทำอะไรมัน คนจง ดูตรงนี้เอาไว้ ดูไอ้แค่นี้ไว้ ดูนะ ดูไอ้ตัวนี้เอาไว้นะ เราดู อย่างนี้ ปัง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 มันต่อคือสดกับน้ำแข็งเหรอ เออมันต่อค้อนไม้อีก Skibidi บ๊อบบ๊อบเยสโอ้กินได้แล้ว Human Electronic Company
อะไรอ่ะ
Skibidi โบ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 
เจ้าจอมลูกคุณหนู
อุ้ยด่านแดกขี้นี่เอง เอ้ยอีกอันเดียวเองได้ 80
เซฟไม่เหลือเต้นอ่ะ ว่ามันได้อยู่ด้วย
Evolution Mario Earth Earth Girl นี่มันด่าน Skibidi บ๊อบบ๊อบเย็ดเย็ดนะอาถามไอ้โต๊ะนี้มาจากข้างหลัง ไอ้โต๊ะนี้มันมาได้ไง ก็เพราะว่าผมอ่ะมีภารกิจสามารถเสกให้โต๊ะมาได้ กูโม้อีกแล้ว เดี๋ยวดู <gasps> กระรอก มันไม่เหมือนกระรอกมันเหมือนเฟอร์รี่เฮ้ยถ้าไม่ใช่เฟอร์รี่อะเฟอร์รี่ คนละอันแล้ว เหลืออีก2ตอนผมจะกลายร่างเป็นไอ้กุญแจ เหลืออีก2ตอนผมจะกลายร่างเป็นอะไรวะเสือเขี้ยวดาบไปแล้ว เสียงใครมันทำอะไรวะ ดูคลิป Skibidi ดอบดอบเย็ดเย็ด เออกระรอกเด็กพิซซ่า เอ้ยมันตอกแล้วเฟอร์รี่ตอก น้ำแข็ง เดินไปเรื่อยๆเลย
ทำเป็นต้าไม่ของเขาหน่อยวะ
เด็ก Skibidi ตอบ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 เย็ดเย็ดเย็ด บิ๊บซีบีบิ๊บซีบีบอบ เออมันแวะตอกน้ำแข็งแก้ว โอเคไหม อุ๊ยย่า เอาเนี้ยกัน unlock มีแต่เหรียญ เฮ้ย เราสามารถซื้ออีหัวนางเงือกได้แล้ว ถ้าซื้อจะเกิดอะไรขึ้นวะ Skibidi เดี๋ยวทำกัน เฮ้ย กูแปลงหน้าเป็นเกย์ได้ เดี๋ยวกูปิดกล้องก่อน ปิดกล้อง ปิดกล้อง เร็วเร็วเร็ว ปิดกล้องก่อน ปิดกล้องแล้ว แคปมา สแครป ไม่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  ถามว่าแคปแล้วทำยังไงต่อ เปิดกล้องนั้นไปเล่นโต๊ะหมด โอ้เจ็บ โอ้ยไหลลง
Wow, you only have one actor? And I bet you can't make any money. I have all these actors.
จำลองการเกย์เพื่อนตัวเอง Cinema City เมืองหนังเหรอ เพราะที่เห็นมีเรื่อง Deadpool Pirate of the Caribbean แล้วก็ซูเปอร์แมนน่ะ เมื่อไหร่จะส่งปุ่มข้ามมาให้กูสักที เฮ้ยอะไร ดูคลิป Skibidi เขาให้เราเป็นนัตนาเก็บเหรียญนะ ติด สามารถ แลกไอ้คุยแลกแลก อย่างน้อยก็ได้145 ปิดเสียงกูหน่อยได้ไหม ปิดเสียงเลย Spinner Magic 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 เออใช่ ดูคลิป Skibidi Bom Bom Yes Yes กูดูปัดก่อนค่อย อย่าบอกนะว่า อ๋อ รอเล่นอีกทีคือ อีก1 วันต้องรอเล่น และอันต่อไปคือเท่าไหร่วะ โอ้ยไอ้ที่นี่มึงอย่ามายุ่งกับกู ไม่ ออกไป coming อ๋อ อันนี้อะไรตัวอะไร coming soon มังกร coming soon โอเค ต่อไปต้องเป็นม้านะฮะ 500
Yes, yes, yes.
บ็อกเบดี้เลเตอร์อ่านถูกหรืออ่านผิดวะกู อิมมาติรู อาบัตกา อันนี้จะเป็นขั้นสุดท้ายของเรานะฮะ ใช่ปะวะ
I'm a man kill.
น่าจะนะ เพราะว่าน่า <gasps> ไอ้ชื่อนี่มันไหลลงมาเรื่อยๆเลย กูต้องจับไว้ตลอดเวลาใช่ไหม กูต้องยืดหลัง กระรอกเด็ก ทอง นี่น่าจะเป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของเราละมั้งนะ มั้งนะ เฮ้ย มันตกน้ำแข็งอีกแล้ว กระรอกกินหิมะ
꽃향기만 남기고 갔단다.
ใช่หมดปะ
ซุปเปอร์ซัด ตัดคำว่าซุปเปอร์ซัด ใครคือคนหลอกลวง ซัดนี่ว่าเฮ้ย18บวก อย่าเข้ามานะถ้าเข้านี่18บวก อ๋ออันนี้คือวิวัฒนาการขั้นสุดของเรานะ เฮ้ยเนี่ยตัวในการ์ตูนเลย ไม่ใช่เฟอร์ดี้แหละ แต่เป็นตัวในการ์ตูนนะชื่อเรื่องว่าอะไรจำไม่ได้นะใครจำได้บอกที <gasps> ไอ้เชี่ยลูกอะไรก็ไม่รู้สีม่วงว่ะ มันตอกไหม ตอกปะ มันไม่ตอกใช่ไหม โอเคมันไม่ตอกแล้วมันโตเรื่อยๆแล้ว เออเมื่อกี้มันตอกแป๊บนึง <gasps> ไอ้เชี่ยนี่ยังตอกอยู่ พากระรอกในตัวนี้ไปกินโดนัทกันนะฮะ ไม่รู้ใช่กระรอกหรือเปล่าแต่เราจะเรียกกระรอกเพราะเราไม่รู้มันเราไม่รู้ชื่อนี่ลูกอะไรผมขอเรียกมันว่าลูกอีโหน่งกัน เมื่อกี้กระรอกของเรากินลูกอีโหน่งสีทองเข้าไป นี่ลูกอีโหน่งสีทองเต็มเลย อันนี้มันเหลือง หุยกระรอกเกย์เราตอกแล้ว โอเคหลังจากที่เจ้ากระรอกเกย์ของเราเนี่ยกินลูกอีโหน่งจนอิ่มแล้วนะก็จะพัฒนาการกัน กูแค่จะปิดเสียง กูก็ปิดไม่ได้เนาะ สาบานจริงๆ ไม่โกย ดาวจูด ดาวจูดไหลจุดจุด อยากรู้ดี ให้ว่าอะไรกูจะคิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายตลอดเวลาเลยเว้ย อยากรู้ดี
โอ้เจ็บ
ใจเย็น YouTube มันก็แค่รูปหูฟังเฉยๆนะ มันไม่มีอะไรน่าแปลกตรงไหนหรอก นะ YouTube มันเป็นรูปหูฟังอย่าคิดลึกเลย
ตลก
อยากหูดี คิดจะติดเหลืองวะ กลัวไหมวะ เออกูจะวิวัฒนาการเป็นเสือเขี้ยวดาบแล้ว อย่าบอกนะว่าออกมากลายร่างอะ กูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบเนี้ย ออกมากลายร่าง อ๋อ หรือว่า ไอ้กระรอกมันเข้าไปเจอเสือแล้วมันก็วิ่งออกมา นั่นแหละ ต่อไปมันจะกลายเป็น elephant หรือว่าแมวมอสวะ น่าจะแมวมอสมั้งแมวมอส โอเค เราจะเล่นตาสุดท้ายนะฮะเราจะปิดคลิปกัน ทำไมกระรอกมันหายต่อหน้าต่อตา เนี่ยหายแยะ วิ่งไวชิบหายเดี๋ยวพวกมึงนะกูจะพวกมึงให้หมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นตัวอะไรบางอย่างในน้ำด้วยไม่ใช่ในน้ำหรอก จริงๆแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ได้กลับไปที่ฮอกวอตส์หรอก แต่แฮร์รี่พอตเตอร์กลับไปที่ห้องน้ำแล้วก็ตอกซัดกับเพื่อนของเขานะฮะ นั่นแหละ
วิคณิตอ่ะ
Best free voice changer to sound like any anime character in Disney.
กูว่าถ้ากูไม่กดข้ามแล้วกูติดเดทแน่เลยนี่กู อ้อย ไว้แชทเสียง
ทำไมต้องใส่วะ ทำไมต้องใส่วะ
สามารถเปลี่ยนเสียงได้เหรอ ดูดิมันเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง
กอดเหรอ
เฮ้
กอด
ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ย มันเปลี่ยนเสียงตอนอัดคลิปได้ปะวะ ไหนดูดิดูดิ
ลาลาลา
แต่ละคนนี่หนึ่งดาวกูไม่โหลดเลย
โอ้ยควายเอ้ย
Voice Changer by Song Effect
เอมี่คิดไป
ลอมกายร่างเป็นเกย์ก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย